สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรายการ Better M Shop Feat BTS ค่ะ รายการที่จะแกะ unbox ของต่างๆจากบังทันนะคะ พร้อมกับการให้ข้อมูลดีๆในช่อง MC Beam by Fahever ของเราค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปในปกคลิปเลยค่ะบิมจะมา unbox อัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มที่สองนะคะ ของเมนของบิมเองค่ะ ก็คือจีมินนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้อัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มที่สองอัลบั้ม MUSE ของจีมินนะคะ ก็มาถึงบิมแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าร้าน Better M Shop ของบิมนะคะ ใครที่สั่ง pre-order เอาไว้นะคะบิมจะส่งให้ครบแล้วทุกออเดอร์นะคะ ระหว่างที่คลิป on นี้นะคะ อาจจะมีบางส่วนนะคะที่ยังเหลือเป็นพร้อมส่งอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็สามารถทักมาได้ทั้งทางช่องทางที่เป็น TikTok ช่องทางที่เป็น IG หรือว่า Twitter นะคะ ทักได้ทั้ง สาม ช่องทางเลยค่ะ หรือว่าจะเป็น Line My Shop ของร้านก็ได้นะคะบิมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ bio ด้านล่างนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าบิมไม่แน่ใจเลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีการลัดคิวมา on ก่อนคลิปของนัมจุนหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีการลัดคิวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ตามช่องแล้วได้เห็นคลิปนี้ก่อนคลิปของอัลบั้มนัมจุนอย่าเพิ่งน้อยใจไป เพราะว่าอัลบั้มของนัมจุนเนี่ยมาในช่วงเวลาที่บิมกำลังเตรียมตัวที่จะบินไปเกาหลีพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการดองคลิปยังไม่ได้ตัดนะคะ แต่ว่าคลิปนี้สำหรับอัลบั้มของจีมินเนี่ยก็หลายๆคนก็ติดตามแล้วก็รอพร้อมกับคาดหวังนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นเมนจีมินเนาะ หลายคนก็เลยรอที่จะดูคลิป Unbox อัลบั้ม MUSE ของจีมินจากช่องของบิมกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะมาตัดคลิปนี้ให้ได้ชมกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมการ Unbox ของทั้งหมดนะคะ ก็ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้บิมด้วยแล้วกันค่ะบิมจะได้มีกำลังใจในการคัดสรรของดีๆ ของที่น่าสนใจเกี่ยวกับบังทันนะคะ มา Unbox ให้คุณผู้ชมดูกันอีกเรื่อยๆค่ะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปรับชมการ Unbox อัลบั้ม MUSE จากจีมินกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนชี้แจงกันก่อนว่าเนื่องจากว่ามันเป็นอัลบั้มของเมนเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบิมก็เลยจะมีการซื้อค่อนข้างจะหลายเซตหน่อยนะคะ ก็เลยจะขอตั้งน้องเซตที่ยังไม่ได้แกะไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาแกะน้องเซตนี้ให้ดูกันเพิ่มเติมนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าน้องรอบนี้ทำออกมาทั้งหมด สาม อัลบั้มด้วยกันนะคะ คือ สาม รูปแบบนะคะ อย่างแรกก็เป็นไซส์เล็กนะคะ น้องคนนี้ที่เป็นอัลบั้มแบบ Weverse นะคะ แล้วก็จะมีแบบ ซี ดี อีก สอง เวอร์ชันนะคะ ก็คือสีเขียวที่เหมือนกับสีของอัลบั้ม Weverse เมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน Blooming นะคะ แล้วก็น้องคนสีเหลืองคนนี้นะคะ จะเป็นอัลบั้ม Serenade นะคะ เป็นเวอร์ชัน Serenade แล้วก็สำหรับใครที่ซื้ออัลบั้มจาก Weverse Shop ในรูปแบบครบทั้ง สาม บั้มแบบนี้นะคะ ก็คือมีทั้ง Weverse Blooming แล้วก็ Serenade ที่เป็น ซี ดี version เนี่ยนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับของแถม Pre-order Benefit ซึ่งของแถมจากอัลบั้ม Pre-order เนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะคะ ที่บอกว่า สาม แบบเพราะว่ามันจะมีตัว Acrylic Keyring แบบนี้นะคะ ที่เป็นตัว Acrylic สุ่มนะคะ ถ้าสมมติซื้อแค่เล่มเดียวเนี่ย ก็อาจจะได้สุ่ม อันใดอันหนึ่งแบบนี้ แต่ถ้าซื้อเป็นเซตมันจะได้มาคู่กันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์เซตนะคะ สติกเกอร์เซตเนี่ยจะมีสองแบบด้วยกันนะคะ ก็แบบที่เป็นตัวหนังสือดำกับตัวหนังสือสีนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยววันนี้บิมแกะให้ดูทั้งสองอันเลย แล้วก็จะมี photocard ด้วยนะคะ ในส่วนของตัว acrylic keyring นะคะ หน้าตาของน้องเนี่ยจะเป็นอะคริลิก พื้นหลังใสเนาะ นะคะ ขอบใสๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวที่เป็น โซ่ไข่ปลาแบบนี้ นะคะ นี่น้องจะมาพร้อมกับโซ่ไข่ปลาแบบนี้ นะคะ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์เซตมาให้อีกสองแบบอย่างที่แจ้งไปนะคะ ตัวสติกเกอร์เซตเนี่ย จะมาเป็นแบบว่าพื้นหลังเป็นสีและตัวอักษรสีดำเขียนว่า Jimin MUSE เหมือนกันนะคะ กับอีกหนึ่งเซตค่ะจะเป็นแบบที่เป็นพื้นหลังสีขาว แต่ว่าตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีสี แบบนี้นะคะ ก็จะ random ไปให้อะเนาะ ส่วนของแถมรอบ Pre-order Benefit ค่ะ ถ้าสำหรับคนที่ซื้อรอบ Pre-order Benefit ที่เป็นเซตอะเนาะก็จะได้การ์ดมาแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสุ่ม เนาะบิมได้มาเป็นเซตนี้ นะคะ แล้วก็ด้วยความที่เราซื้อหลายเซตเนาะเราก็สุ่มมาอีกอันนึง ได้มาเป็นอันนี้ซึ่งเดชะบุญมากว่าไม่ซ้ำกันนะคะทุกคน เพราะว่าจริงๆอะเวลาดูจากข้างหน้าพอมีสติกเกอร์วางคั่นอยู่ใช่ไหมมันก็จะแบบมีความงงๆนิดนึงว่าข้างหลังมันเป็นรูปอะไรกันแน่นะคะ เพราะว่ารูปที่แปะมาข้างหน้ามันคล้ายกันมากๆค่ะสรุปที่บิมได้มานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ โชว์ photocard ให้ดูกันชัดๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พื้นหลังด้านหลังก็จะเป็นเขียวเหลือง แบบนี้นะคะ กับ อีกเซตหนึ่งที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ จริงๆแล้วบิมไม่แน่ใจนะว่า photocard เนี่ยมันจะในแต่ละรอบมันก็จะมี photocard ที่แถมมาค่ะ แตกต่างกันไป อันนี้ก็คือต้องดูแล้วแต่รอบที่เรากดสั่งซื้อนะคะ ว่ารอบไหนเนี่ย photocard มันออกมาเป็นแบบไหนเนาะ นะคะ อันนี้สำหรับของแถมรอบ pre-order จะได้มาประมาณนี้เลย ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นตาม step เดิมของช่องเราเลยก็เราจะเริ่มต้นจากอัลบั้มจิ๋วอันนี้ก่อนนะคะ น้องคนเล็กอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นอัลบั้มแบบ Weverse Version นะคะ น้องทำมาสีเป็นสีเดียวกับเจ้า Blooming อันนี้เลยนะคะ แต่ว่ามาในไซส์ที่เล็กกว่านะคะอ่ะตัวอัลบั้มนะคะ เวลาที่เราแกะออกมาเนี่ยมันจะสามารถแกะได้แบบดึงแบบนี้ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไป insert รูปให้ดูกันอีกทีเนาะ นี่เวลาแกะออกมานะคะ ก็จะเจอซองที่เป็นเหมือนแบบเป็นฝา ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นสกรีนเงาเงาปั๊มนูนมานะคะ เขียนว่า Jimin MUSE บิมไม่แน่ใจว่าในกล้องมันเห็นชัดมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่า อยากให้ดูเพราะว่ามันสวยมากจริงๆค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเจอเจ้าสิ่งนี้ค่ะ น้อง Instant Photo อันนี้ก็คือชีเท่มาก เพราะว่าชีจะมีความแบบว่าสุ่มเหมือนกันนะทุกคน ก็คือแบบ น้องออกมาเป็น รูปจีมินแบบนี้ คือเราจะแบบ สามารถตั้งมันไว้บนโต๊ะได้อะแต่พอเหมือนแบบ feel เปิดม่านอะ ก็จะเจอรูปจีมินแบบนี้ เนี่ย คือเท่มากทุกคนดูดิ มันปิดเปิดได้อะเอออันนี้รู้สึกจะสุ่มเหมือนกันนะคะเพราะว่าเหมือนมันจะมีให้อีกเวอร์นึงมันจะเป็นเหมือนแบบ เป็น feel ดอกไม้แต่เราได้มาเป็นรูปนี้เนาะ แล้วก็สิ่งนี้คือ photocard ค่ะทุกคน photocard ใบนี้น่ารักมากเลยอะ คือจะว่าฉัน bias ก็ได้อะ main ฉันคือน่ารักทุก look <laughs> นอกจากนี้นะคะก็จะมีตัวที่เป็น คิว อาร์ สำหรับสแกนฟังเพลงในแอปพลิเคชัน Weverse นะคะซึ่งก็ หล่อแตกแตนมากคือรูปนี้คือดีมากจริงๆอะเราชอบแบบจีมินนั่งท่าประมาณนี้นะคะ คือเราเป็นความมีเป็นความแบบโพพี่ปาร์คอะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบ อินกับจีมินที่ดูแบบ ค่อนข้างจะแบบ ไม่ค่อย feminine เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนอันนี้จะเป็นคู่มือการใช้นะคะมีมาให้ด้วยกันแบบนี้ซึ่งถ้าใครใช้ Weverse มาบ่อยๆแล้วก็ไม่น่าจะต้องกังวลอะไรนะคะนอกจากนั้นค่ะก็จะมีตัวที่เป็น photobook นะคะอันนี้เนี่ยจะมีความ เป็นมินิมอล เพราะว่าทุกอย่างจะแบบเล็กๆหน่อยแต่ก็คือ รูปข้างในก็อัดแน่นไปด้วยคุณภาพอยู่คุณที่สำคัญเลยก็คือน้องเล่มเนี้ยมารวมกันเลยกับตัวที่เป็น lyric นะคะก็คือถ้าสมมติว่าเราจะอ่านเนื้อเพลงก็สามารถดูในเล่มนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเปิดตัว photobook ให้ดูกันครบทุกหน้าให้ดูดีกว่า โอเคสำหรับอัลบั้มที่เป็น Weverse World ก็จบไปนะคะเดี๋ยวเราขอไปต่อกันที่อัลบั้มสีเขียวเหมือนกันแต่ว่าใหญ่ขึ้นนะคะนั่นก็คือน้อง Blooming คนนี้ นะคะน้อง Blooming คนนี้เนี่ยจะเป็นอัลบั้มในรูปแบบ ซี ดี เวอร์ชันที่บิมแจ้งไปว่ามันจะมีสองเวอร์ชันแบบนี้เนาะนะคะ Blooming เนี่ยหลายๆคนก็หวีดร้องเพราะว่า Blooming ค่อนข้างจะแบบว่ารูปสวยเท่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในของน้องกัน นะคะเปิดออกมาด้านข้างแบบนี้นะแต่เราขอติงเลยเพราะว่ารู้สึกว่าวัสดุ ตัวกระดาษอ่ะมันไม่ work เลยนะคะถึงแม้มันจะพิมพ์ซอย ink อะไรก็แล้วแต่นะคะมันบอบบางมากถ้าทุกคนสังเกตนะก็คือตามสไตล์ร้านเราเนอะอะไรที่มันเป็นของมีตำหนิเจ้าของร้านต้องเก็บไว้เองอยู่แล้วนะคะอันไหนหนักสุดอะไรเงี้ยก็คือต้องอยู่กับบีม <laughs> เพราะฉะนั้นอ่ะของต่างๆที่เห็นในหลังตู้มันจะไม่ค่อยมีอันที่แบบว่าสวยๆเป๊ะๆเนียบๆหรอกเพราะว่า เราต้องเก็บอันที่มันเสียหายที่สุดไว้กับตัวเองแทนที่จะส่งให้ลูกค้านะคะส่วนอันนี้เนี่ยกระดาษมันทำมาไม่โอเคเลยทุกคน คือแบบ มันบอบบางมากอะเรารู้สึกว่าเป็นอัลบั้มที่บอบบางมากๆแต่ถามว่างาน artwork สวยไหมสวยนะแต่เราไม่ชอบวัสดุ นะคะ มาดูตัวของข้างในกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ของแก๊งนี้สิ่งที่เราได้มาก็จะเป็น ซี ดี นะคะ ซึ่ง ซี ดี เนี่ยมันจะดูเหมือนใหญ่ใช่ไหมตอนแกะมา แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันใหญ่เพราะว่ามันมากับฐานรอง นะคะ มันมากับ sleeve ของ ซี ดี นะคะ ด้านหลังก็จะมีความเป็นแบบ feel เหมือนแบบแผ่นเสียงเบาๆอ่ะที่แบบระบุว่าเออใครทำอะไรข้างหลังเครดิตเป็นอะไรบ้างนะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ นะคะ ลายก็คือลายสวยงามดีค่ะ เราเราเราชอบนะ อย่างที่บอกว่างาน artwork มันดีอ่ะทุกคน นอกจากนี้ค่ะ ก็จะมีตัวของสติกเกอร์ นะคะสติกเกอร์เซต อันนี้ก็สวยแล้วก็รูปก็ดี คือจริงๆแล้วอ่ะน้องจีมินกับกีตาร์คือมันอยู่ด้วยกันแล้วมันดีงามมากเลยนะทุกคน นะคะ ก็อย่างว่าแหละเมนฉันทำอะไรฉันก็ว่าดีหมดเลยเนาะ ถัดมาก็จะมีโปสเตอร์ คือโปสเตอร์อันนี้คือแบบ ทำดีทำถึงมากคุณ คุณดูสิ นี่คือเลิศเกิน รูปนี้คือหล่อมากนะ แล้วพอพี่ปาร์คอย่างเราอ่ะจะไปมีชีวิตรอดได้ยังไงก่อน นอกจากน้องโปสเตอร์คนนี้ก็จะมีตัว เอ่อ coaster นะคะ เหมือนเป็น feel แผ่นรองแก้วอะแต่วัสดุอะมันคือมันทำมาจากกระดาษนะทุกคน นี่แบบนี้คำถามก็คือ ใครจะกล้าไปลอง <laughs> มันเป็นกระดาษอะพังแล้วพังเลยเด้อ แล้วก็อันนี้เป็น instant photo นะคะ รูปคือแบบเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีความแบบสองขวบ มีความคนสวยขา แล้วก็มีความ boyfriend material อยู่ในอยู่ในอันเนี้ย คนเดียวกันอะงงไหม เออ Amazing เกิน ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแก๊งของ Music Card Set นะคะ ก็คือจะมีมาให้ทั้งหมด เจ็ด ใบด้วยกันนะคะ แต่ละใบเนี่ยด้านหลังก็จะมีความแบบ บอกด้วยคำพูดต่างๆกันไป เนาะไม่ว่าจะเป็น always on my mind แล้วก็อันนี้เป็น harmony อันนี้เป็น take my hand อันนี้เป็น be mine อันนี้เป็น my love นะคะ ส่วนอันแรกจะเป็น light เนาะซึ่งน่าจะเป็น wording ที่นำออกมาจากเนื้อเพลงแต่ละเพลงในอัลบั้ม ถัดไปนะคะก็จะเป็นตัว photocard ค่ะ เราได้มาเป็นน้องคนนี้ คือคนสวยค่ะสุดๆ สุดๆ สวยตะโกนมากอะสวยชนะ สวยเผื่อทุกคนบนโลกเลยอะ แต่ก็เป็นพี่ปาของฉันอยู่ดีจ้ะ ใครจะมาสวนโพตีนะคะ หยุดนะคะ ห้ามสวนโพนะคะ <laughs> ต่อไปเราจะไปดู photobook กันค่ะ เดี๋ยวขอตัดเป็น insert เต็มๆไปเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ดูกันแบบครบทุกหน้าตามที่เราสัญญาไว้ใน TikTok นะคะทุกคน อันนี้คือส่วนของอัลบั้ม Blooming นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อัลบั้ม World Serenade กันบ้าง ต่อไปนะคะ เราไปต่อกันที่น้องเวอร์ชันสุดท้ายนะคะ ก็คือเวอร์ชัน Serenade ค่ะ น้องสีเหลืองอันนี้นะคะ สีเหลืองเนี่ยกับสีเขียวเนี่ย เราพูดตรงๆนะว่าเราเป็นมนุษย์ที่ไม่ชอบสีเหลืองกับสีเขียวที่สุด แต่ เมนฉันชอบมาก ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าไม่เป็นไรค่ะ จีมินทำอะไรก็ไม่ผิดนะคะ ดีงามทั้งนั้น เหมาะสมทุกอย่าง ดีงาม ดีเลิศค่ะ ทำไปเลยค่ะ support เอง เดี๋ยวอยากได้เท่าไหร่บอกค่ะ เดี๋ยวจะโอนให้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องเวอร์สีเหลืองคนนี้นะคะ ก็เลยมีความแบบว่าเป็น เหลืองแบบเหลืองลูกเจี๊ยบของแท้ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันบ้าง ด้านในนะคะ เราเริ่มจาก ซีดีเหมือนเดิมเนาะ ซีดีของน้องเวอร์สีเหลืองเนี่ย จะมีความเป็นแบบ สีดำพื้นดำ เมื่อกี้จะเป็นพื้นขาวแล้วก็ตัวอักษรสีเขียวใช่ไหม อันนี้จะเป็นพื้นดำแล้วก็ตัวอักษรสีเหลืองนะคะ หมายถึงว่าป้ายที่แปะอยู่ เนี่ย เป็นแบบนี้ นะคะ ข้างหลังก็จะมีเครดิตเหมือนกัน นะคะ ส่วนตัว ถ้าเทียบกันแล้วนะ เราชอบสีเหลืองมากกว่า ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เราว่ามันดูแบบดูเด่นดี นะคะ แล้วก็ตัวนี้ นะคะ สิ่งนี้เนี่ยจะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ของสีเหลือง ถ้าเป็นเรื่องของรูปนะ เราให้รูปของสีเขียวชนะ เพราะเรารู้สึกว่ารูปอันนี้เนี่ยถูกจริตเราแค่แบบใบที่ยืนเป็นขาวดำอยู่นี่ แต่ว่ามันไกลไปหน่อยนะคะ พอเอามาทำสติกเกอร์แล้วมันก็เลยดูแบบมันเห็นหน้าเมนนิดเดียวนะคะ ให้ตัวสีเขียวชนะไปนะคะ นอกจากนี้ค่ะจะมีเรื่องของโปสเตอร์นะคะ น้องโปสเตอร์อันนี้ เลิศมาก ดีงามถูกต้องเหมาะสมสุดยอดดีเลิศเก่งมากเก่งมาก คืออันนี้เป็นอะไรที่แบบ คุณ ทำถึงเกินอะ ใจฉัน คือเขาหล่อเขาหล่อไม่ไหวเขาหล่อเขาหล่อจนฉันจะขีด นอกจากนี้จะมีตัว music card อันนี้นะคะ music card อันนี้เนี่ยเราขอแบบเปิดผ่านเร็วๆเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าคลิปมันคงจะยาวมากแล้วแหละ อันนี้เนี่ย ลายเดียวกันเลยนะคะ ลายเดียวกันกับตัวที่เป็นสีเขียวด้านหลังเขียนเหมือนกันเลยด้วย นะคะ เพียงแต่ว่าอันนี้ทำออกมาในรูปแบบของสีดำเหลือง นะคะ นอกจากตัว Music Card อันนี้นะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีโปสเตอร์กับ Instant Photo นะคะ Instant Photo เวอร์สีเหลืองชนะขาดลอย เพราะว่าเป็นจีมินกับกีตาร์ค่ะทุกคน คุณดูดิ มันเลิศไหม มันเลิศมากเลยนะ คือแบบ ทำถูก ติ๊กถูกทุกข้อ สามผ่าน แปดผ่าน สิบเอ็ดผ่าน ส่วนอันนี้เป็น coaster ค่ะ ที่บอกว่าเป็นที่รองแก้วแหละเนาะ ก็อย่างที่บอกว่าทำออกมาเนี่ย อันนี้ดูน่าจะแบบ เหมือนจะใช้ประโยชน์ได้ แต่ว่าใครจะกล้าทำจริง พังแล้วพังเลยเด้อเนี่ย <laughs> นะคะ นอกจากนี้ก็จะมี photocard นะคะ ก่อนที่เราจะไปดู photobook นะคะ photocard ที่บิมได้มานะคะ จะเป็น photocard ใบนี้ค่ะทุกคน คอเสื้อเนี่ยขอตีได้ไหม นี่มันลึกไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวปตีเลย ดูสิเนี่ย ไม่ใช่ไม่ชอบนะคะ ชอบแต่ว่าใจสั่น <laughs> นะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมี photobook ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิด photobook ให้ดูทุกหน้าตามที่ได้สัญญากันไว้เช่นเดิม เดี๋ยวไปดู photobook กันเลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของอัลบั้ม MUSE จากจีมินนะคะ เอาตรงๆถ้าถามเรานะว่าเราชอบเวอร์ไหนมากที่สุดเนี่ย เราชอบเวอร์สีเหลืองนะคะ แต่ว่าก็อย่างว่าเราเป็นคนที่ชอบอะไรแบบแทงสวนคนอื่นเยอะมากอะ เพราะว่าเวลาที่เราบอกว่าเราชอบเวอร์ไหนใช่ปะ คนส่วนใหญ่จะไปชอบเวอร์คนละเวอร์กับเราอะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เวอร์ไหนก็ดีทั้งนั้นนะคะ หลังจากที่ดูแล้วสนใจจะสั่งซื้ออยากจะมีเวอร์ไหนไว้ในครอบครองนะคะ ก็สามารถติดต่อช่องทางต่างๆของร้าน Better M ของบิมได้นะคะ รับรองว่าไม่โกงส่งถึงไวถึงมือรวดเร็วทันใจแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Tiktik IG หรือว่า Twitter นะคะ สามารถติดต่อได้ทั้ง สาม ช่องทางเลย บิมก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปการ unbox พร้อมกับการให้ข้อมูลประกอบไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังลังเลอาจจะสั่งซื้อแต่ว่าไม่ได้มีงบขนาดที่ว่าจะสั่งซื้อได้ครบทุกเวอร์ อยากจะดูว่าเวอร์ไหนมันมีอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ แล้วก็คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บิมด้วยแล้วกันนะคะ บิมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้กลับมาฝากกันอีกเรื่อยๆนะคะ ต้องสารภาพตามตรงเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยหมดไฟในการทำคลิปไปเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาจะทำแต่ละทีเนี่ยมันค่อนข้างใช้ production ที่ใหญ่ถ้าเกิดว่าจะทำลง YouTube เนอะยังไงก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการลงคลิปอัปเดตของต่างๆจากบางทันนั่นก็คือ Tiktik ที่อยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าจะมีอัปเดตบ่อยกว่าแน่นอน เพราะว่าเวลาทำ short clip ลงใน Tiktik เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบ ง่ายๆ production ไม่ต้องยิ่งใหญ่อะไร มันสามารถตัดต่ออะไรเสร็จสรรพได้ในการถ่ายครั้งเดียวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำลง YouTube เนี่ยมันก็ต้องค่อนข้างแบบ production ใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อนข้าง take time ในการจะทำแต่ละคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากดูของต่างๆที่อัปเดตเรื่อยๆนะคะ สามารถ follow ได้ทั้ง Twitter IG แล้วก็ TikTok ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ จะมีอัปเดตมาให้ดูกันเรื่อยๆแน่นอน เพราะว่าถ้าสารภาพตามตรงก็คือของใหม่ๆเกี่ยวกับบังทันเนี่ยเราเอฟใหม่แทบทุกอาทิตย์นะคะ แต่ว่าคลิปที่จะมา on ในช่องเนี่ยอาจจะไม่ได้มา on บ่อยมากนัก เนื่องจากว่าแต่ละคลิปมันค่อนข้างใช้เวลาในการทำนะคะ ยังไงลองฝาก สาม ช่องทางด้านล่างนี้ไว้เพื่อติดตามอัปเดตกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Broken. Broken. Broken.